จากเรื่องแฮดเดี๋ยวพาไปแลกควายกันมั่งหูไล่ตางดูนะคะไปแลกที่จังหวัดพังงาค่ะคุณผู้ชมเขาได้มีการเปิดตัวเพชรอันดามันนี่คือชื่อควายนะเป็นควายที่ราคาแพงที่สุดในจังหวัดพังงาราคา3.9
โอ้ควายราคาแพงนะ อืม
ล้าน
อื
ค่ะ
ม
นี่แหละควายตัวนี้พี่เบาเกรียงนะคะโดยนายวัชรานนท์แพทเมืองไม่หรือว่าผู้ใหญ่เนค่ะก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4ตำบลหนอบปริงอำเภอไทยเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพังงาขออภัยค่ะท่านได้นำควายชื่อเพชรอันดามันมาโชว์ในงานประกวดโคเนื้อของจังหวัดพังงาเป็นควายที่มีราคาสูงที่สุดในจังหวัดค่ะโดยซื้อมาในราคา3,900,000
ครับ
บาทค่ะชื่อเดิมตัวนี้เขาชื่ออะไร
อ่า ชื่ออะไรครับชื่อเริ่มชื่อเพชรไผ่ซาลีและมีอายุ3 ปีเศษนะครับประวัติเป็นลูกชายของเจ้ารุงเพชรนะครับของลุงติ๊กควายไทยแม่เรื่องนะครับหรือของเสียเอกบานทวนเป็นควายของพันตำรวจโทโกวิทพิวพองครับและก็ได้ทำการย้ายขายมาอยู่ที่คอกควายงามพังงานำทีมโดยนายวัชรานนท์นะครับผู้ใหญ่เนและก็ได้เป็นชื่อเป็นเพชรอันดามัน และก็ได้นำมาเปิดตัวไปพี่น้องชาวพังงาได้ชมตัวจริง ของเจ้าเพชรอันดามันนะครับควายราคาแพงที่สุดของจังหวัดพังงาตัว3.9 ล้านกับแพงกว่าฟอร์จูเนอร์ล่ะน้องยิงออม
แล้วก็แพงว่าราคาตกเจ้าเศร้าบางคนละ
ซึ่งน้องยิงออมไม่ต้อ
<laughs>
งกังวลเลยนะที่ว่าไม่ค่อยอาบน้ำอ่ะเพราะควายตัว3
ผันพลือ
ล้านว่าก็ไม่ค่อยอาบเมื่อแหละ
จริงไหม
ครับ
เริ่มต่อเช้าเลยน้อง